สนับสนุนโดยรถยนต์คุณภาพซูซูกิกับดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Deal of the Year มอบส่วนลดให้คุณสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือว่าเลือกรับ SUZUKI WORRY FREE Program ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณยาวนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม ปี 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือว่าท่านสามารถไปที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิได้เลยทั่วประเทศ สิ้นสุดการรอคอยนะครับ ในที่สุดสโมสรก็ปล่อยภาพ Official การฝึกซ้อม session มื้อแรก ของโค้ชเจ๋งรูเบน อโมริม ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ตามเวลาบ้านเราประเทศไทยก็ สโมสรปล่อยภาพมาแม่งเกือบเช้า <laughs> บางคนนี่หลับแล้วก็ตื่นเช้ามา อ้าวสโมสรปล่อยภาพแล้วเหรอนี่ นอกจากภาพก็มีคลิปวิดีโอการฝึกซ้อม ที่ถูกปล่อยออกมา ซึ่งก็เป็นในเชิง ที่สโมสรเขาต้องคุยกับทีมงาน PR ทีมงานตัดต่อแล้วล่ะครับว่าอะไรที่สามารถปล่อย ออกมาสู่สายตาสื่อมวลชนหรือแฟนบอล คือเขาคงไม่ปล่อยมาทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ เขาแค่ ตัดเอามาให้เราดูแค่บางส่วนเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่า มันน่าจะเป็น ความพยายามในการที่จะ สื่อสาร ไปยังแฟนบอลว่าโอเคเราจะเล่น ระบบวิธีการรูปแบบใหม่นะ ใส่ detail รายละเอียดการฝึกซ้อมในส่วน session การเล่นเกมรุกเขาก็คงคุยแล้วแหละครับ อย่างที่บอกไปว่าแบบเอ้ยอะไรที่สามารถปล่อย ออกไปได้ก็ปล่อยนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวสารในช่วงต้นคลิปรายงานจากดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier 1สายตรงแมนยูของเทเลกราฟ ดักเกอร์ให้ข้อมูลนะครับว่ารูเบน อโมริม จะต้องทำงานภายใต้งบประมาณการเสริมทัพที่น้อยลงกว่าในยุคของเอริกเทนฮาก เขาจะต้องมีบทบาทภาระหน้าที่ในการดึงศักยภาพนักเตะที่มีออกมาให้ใช้งานได้อย่างเต็มที่ ในยุคของเอริกเทนฮากตอนนั้นยังเป็น manager ผู้จัดการทีมอยู่ เขาก็จะได้อำนาจในการเสริมทัพ เลือกตัวนักเตะแบบเต็มที่เลย เทนฮากทำงานในช่วง อยู่ระหว่างรอยต่อของบอร์ดเก่าแล้วก็บอร์ดใหม่ ซึ่ง งบประมาณที่ใช้ไปทั้งหมด แมนยูไนเต็ดเองก็ลงทุน ไปทั้งสิ้นเนี่ยเกินกว่า 600 ล้าน แล้วก็ถือว่าเป็นงานหนักเลยนะครับของอาโมริมในการเข้ามาคุมแมนยูไนเต็ดในช่วง ลักษณะเปลี่ยนม้ากลางศึกแบบนี้ ต้องพาแมนยู กลับไปติด top four ได้โควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ เพื่อที่จะได้งบประมาณเพิ่มในการลงตลาดเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ถ้าเกิดแมนยูไปเตะยูโรป้าลีก2ปีเนี่ย โอ้โหเหนื่อยผมบอกได้คำเดียวเลย <laughs> เหนื่อยกว่าเดิมแน่ๆดังนั้นก็อวยพรให้โค้ชเจ๋ง ประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีนะครับทีนี้กลับมาที่เนื้อหาข่าวกันต่อบอร์ดบริหาร ไม่ได้มีแผนนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงขุมกำลังขนาดใหญ่ ก็น่าจะค่อยๆผ่องถ่ายออกไปต่างกรรมต่างวาระกันซึ่งเรื่องนี้เรานำเสนอแล้วก็พูดคุยกันบ่อยในช่องนะครับ เงื่อนไขในการปล่อยนักเตะขาออก ความยาก กลางง่ายมันก็จะแตกต่างกันออกไปตามอายุสัญญาแล้วก็ค่าเหนื่อยบอร์ดบริหารมองว่านักเตะหลายๆคนเนี่ยมีศักยภาพ ถ้าเกิดได้รับการฝึกสอนโคชชิ่งมีระบบวิธีการเล่นที่เหมาะสมน่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็แสดงศักยภาพออกมาได้มากกว่านี้ รายชื่อ2นักเตะอย่างลาสมุสฮอยลุนแล้วก็เมสันเมาส์ถูกมองว่าเป็น2คนที่มีโอกาสจะแจ้งเกิดนะครับในยุคของรูเบน อโมริมโอมาเบราดาแดนแอชเวิร์ธเจสันวิลค็อกจะให้เวลารูเบน อโมริมในการประเมินขุมกำลังอย่างละเอียด ก่อนจะตัดสินใจว่าเขาจะปรับปรุงขุมกำลังอย่างไรนะครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า นักเตะคุณสมบัติโปรไฟล์แบบไหนที่จำเป็นต้องเสริมในส่วนของนักเตะขาออกนะครับที่มีแนวโน้มจะต้องเก็บข้าวเก็บของย้ายออกจากทีม เราเริ่มจากคริสเตียน อีริกเซน นอกจากรายงานของดักเกอร์ก็มีโรมาโน่ ที่เปิดเผยว่าการคุยเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ ระหว่างแมนยูกับอีริกเซนยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่ว่าอีริกเซนจะเล่นให้กับแมนยูปีสุดท้าย ถ้าเกิดแยกย้ายก็ขอให้โชคดี ค่าตัวนี่เซ็นมาไม่เสียตังค์นะครับ0 ปอนด์นะฮะเซ็นฟรีผมถือว่าเป็นดีลที่คุ้มนะแล้วก็ช่วงเวลาที่เรา ได้ดูอีริกเซนเล่นเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ฝีเท้า ยอดเยี่ยมจริงๆเสียดายนะเจอกันช้าไปสำหรับอีริกเซนกด14ให้กับอีริกเซนหน่อยครับ กลับมาที่ข้อมูลข่าวของดักเกอร์นะครับอีริกเซนจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าก็จะเช่นเดียวกับพี่เลิฟรวมถึงจอห์นนี่อีแวน มีแนวโน้มที่จะแยกทางในส่วนของแฮร์รี่แม็กควายอามัดเดียโล มีเงื่อนไขในการขยายสัญญานะครับออกไปได้อีก12 เดือนหรือว่า1ปี ซึ่งก็ต้องรอดูว่าแม็กควายจะได้สัญญาหรือเปล่ารวมถึงอามัดแต่ในส่วนเคสของอามัดเนี่ยถูกมองว่าเป็นนักเตะ อนาคตของสโมสร ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดสโมสรก็น่าจะ จับต่อสัญญานะครับระยะยาวสำหรับอามัดเดียโล กาเซมิโร่ไทเรลมาลาเซียก็เหลือสัญญาปีเดียวนะครับเหมือนกันเมื่อเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้า อย่างไรก็ตามทั้งคู่มีออปชั่นขยายสัญญาเช่นเดียวกัน ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ ใครจะประสบความสำเร็จ ใครจะดับอนาถ ในยุคใหม่ของรูเบน อโมริม มารอติดตามพร้อมๆกัน สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 19 เดือน 11 ปี 2567 จริงๆต้องบอกว่าคลิปพูดคุยเรื่องของ session การซ้อมมื้อแรก <laughs> ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตาม ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับ ในช่วงเกือบกลางคลิปแบบนี้ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูเม่ง การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลัง ผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง แล้วก็ที่ description ระวังของปลอมกันด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่งท่านผู้ชมครับทีนี้มาคุยกันนะครับสำหรับ session การฝึกซ้อมครั้งแรกของรูเบน อโมริมที่สโมสรปล่อยเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็เป็นภาพมา เป็น session ฝึกการขึ้นเกมรุก เท่ากับว่าจะไม่มีผู้รักษาประตู สำหรับ line up ก็คือตามข่าวเลยครับ 3-4-3 โดยคลิปที่สโมสรปล่อยออกมานะครับ จะเป็นในลักษณะขึ้นเกมตั้งแต่แดนหลัง ฝ่ายตัวรุกคือนักเตะชุดใหญ่ที่มี ก็จะผสมประสานไปด้วย นักเตะที่ไม่ได้มีภารกิจไปรับใช้ทีมชาติช่วงฟีฟ่าเดย์ แล้วก็นักเตะที่อยู่ที่แคริงตันอยู่แล้ว ฟื้นฟูสภาพร่างกายผสมผสานโอเค จัดวางกันตามนี้ ในส่วนของผู้เล่นฝ่ายรับที่ทำหน้าที่ในการป้องกันก็จะเป็นนักเตะเยาวชนที่มายืนเป็นแบบเหมือน ตัว mark ตัวประกบเป็นตุ๊กตาอะไรประมาณนี้ ในลักษณะการขึ้นเกมเนี่ย จากแดนหลังนะครับ3เซนเตอร์ก็จะมีตัวกลางจอห์นนี่อีแวนอันนี้คือตรงตามที่เราคุยในไลฟ์สดเมื่อวานนี้เลยนะครับ CCB คุณสมบัติของเซนเตอร์ตัวกลางเนี่ย ที่ยืนตรงกลางอ่ะมันต้องเป็นตัว organize เป็นตัวศูนย์บัญชาการใหญ่สั่งการ ซึ่งเรามีนักเตะตรงตามคุณสมบัติเอายึดจาก squad ที่มีนะครับ ตัวเลือกแรกคือเดลิกชัดเจน รองลงมาก็เป็นแม็กควายหรือแม้กระทั่งพี่จอนจอนนี่อีแวนก็จะเป็น 3 คนนี้ ซึ่งด้วยความที่เดลิกกับแม็กควายไม่อยู่ ก็เลยเป็นพี่จอนที่ต้องยืนตัวกลาง ซึ่งในส่วนคลิปที่สโมสรปล่อยออกมา มันก็จะมีจังหวะที่อโมริมเขาเอาตัวเองไปเป็นหนึ่งใน ฝั่งตรงข้าม แล้วก็เล่นเป็นกองหน้า ต้องคอยชิงจังหวะกับจอห์นนี่แว่นที่ยืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลาง ก็จะคอยชนต้องตันชิงจังหวะเล่นเนี่ยจะแก้ไขสถานการณ์ ในช็อตที่ตัวเองต้องเป็นฝ่ายป้องกันยังไง อันนี้เขาก็จะให้คำแนะนำนะครับ ในจังหวะการเซตเกมรุกนะครับ เซนเตอร์ตัวข้างฝั่งซ้าย LCB แล้วก็ฝั่งขวา RCB ก็ตามที่เราคุยกันก่อนหน้านี้เลย ใครถนัดออกบอลเท้าไหนก็ไปยืนฝั่งนั้น ชอก็ยืนฝั่งซ้ายไป โยโร่ก็ยืนฝั่งขวา ลักษณะการบิวการถ่ายบอลจะค่อยๆถ่าย ถามว่ามีบอลแนวลึกไหมมีโยนศาสตร์แนวลึกไปข้างหน้าให้อีแวนโยน ให้กาเซมิโร่โยน แต่เท่าที่ผมเห็นนะ จากในคลิปที่ปล่อยออกมาเนี่ย เขาจะค่อนข้างเน้นถ่ายบอลออกข้าง ซึ่งระบบวิธีการเล่น 3-4-3 จุดขายนะครับ จุดแข็งซึ่งมันเป็นจุดที่เราต้องมาปวดหัวนะ <laughs> คือวิงแบ็กผมสังเกตว่าฟุตบอลเนี่ยมันจะถ่ายออกข้างบ่อยมาก วิงแบ็กฝั่งซ้ายนี่เป็นไทเรลมาลาเซีย โอ้โห มาลาเซียลงซ้อมคู่กับชอ น้ำตาจะไหลนะฮะ ภาพหาดูยาก รีบดูก่อนโดนลบ <laughs> มาลาเซียเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้าย อันโตนี่เล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งขวา คือฝั่งหนึ่งเนี่ยเอาแบ็กไปเล่นเป็นวิงแบ็กส่วนอีกฝั่งหนึ่งเอาปีกไปเล่นเป็นวิงแบ็กวิธีการเล่นก็จะขึ้นเกมด้านข้าง ผมเห็นมีจังหวะที่แบบมาเลเซียเติมขึ้นไปแล้วก็จ่ายบอลให้เมสันเมาส์ที่ยืนกลางรุก สอดขึ้นไปแล้วก็ตบ cut back มาให้แรดฟอร์ดที่เล่นเป็นหน้า จับบอลแล้วก็ยิงติดบล็อกเนี่ยอะไรประมาณนี้มันจะเป็นรูปแบบ pattern การเข้าทำที่ ผมว่าสโมสรน่ะจงใจปล่อยออกมาเพื่อที่จะสื่อสารว่าโอเค เราจะมีการเล่นบอลตามหน้าบอลขยับ ขึ้นเกมของวิงแบ็กกลางรุกเจาะแบบนี้นะ ตบ cut back มาให้กองหน้ายิงนะ แบบนี้มากขึ้น เพราะว่าคือก่อนหน้านี้มันโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะ ว่าทำไมแมนยูไม่ค่อยเล่นไปตามหน้าบอลไอจังหวะบอล cut back เนี่ยมันเป็นช็อตการเล่นที่ได้ประตูง่ายที่สุดแล้วนะครับ แต่แมนยูเนี่ยไม่ค่อยทำแมนยูจะเป็นในลักษณะปีกได้บอลจากชิดเส้นถูกไหมจากลายนอกอะ่ะแล้วก็พยายามเลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลางลายในแล้วก็ยิงเอง ซึ่งมันไม่แม่นน่ะมันยิงนกตกปลาเยอะ ในส่วนของกองกลางนะครับ ก็จะใช้เป็นกาเซมิโร่ที่ไม่ได้มีโปรแกรมไปรับใช้ทีมชาติ ยืนคู่กับคอบบี้เมนู ซึ่งผ่านสภาพความฟิตแล้วก็ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้สองคนนี้ถือว่าเป็นการจับคู่กันที่ดีนะครับ คนหนึงเป็นตัวคุมพื้นที่ แย่งฟุตบอล ส่วนอีกคนนึงเป็นตัวแกะ pressing เอาบอลขึ้นหน้า จริงๆแล้วว่ากองกลางสองคนในระบบบอลของอโมริมอ่ะปรับสูตรเลือกตัวได้ตามความเหมาะสมเลย ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดอยู่กันครบๆเนี่ยอโมริมเขาจะจัดกลางอะนะ เป็นคู่ไหนก็ได้ จะเป็นอูกาเต้กับกาเซมิโร่จะเป็นเมนูกับกาเซ เมนูกับอูกาเต้ ผมว่ายังไงก็ได้ ตามความเหมาะสม สำหรับกองกลาง มันก็จะมีช็อตที่อโมริมมาเดินไป train เดินไปสอนคอบบี้เมนู ในลักษณะการจัดระเบียบร่างกายตอนที่ลงไปรับบอลจากเซนเตอร์ เหลี่ยมในการพลิกในการ turn บอลก็แบบ ช่วย train น้องไป ทีนี้ขยับกันมาที่กลางรุกกันบ้าง LAM กลางรุกฝั่งซ้ายคือเมสันเมาท์ RAM กลางรุกฝั่งขวาคืออามัดเดียโลสองคนนี้ มีความเคยชิน แล้วก็เคยเล่นในระบบวิธีการเล่นแบบนี้มาแล้วนะครับ เมสันเมาท์ตอนอยู่เชลซี อามัดเดียโลตอนอยู่ซันเดอร์แลนด์เคยเล่น role การเล่นลักษณะแบบนี้มาก่อน ดังนั้นเนี่ยผมหวังว่าเมาท์จะสภาพร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง ถ้าเกิด เขาผ่านสภาพความฟิตและลงเล่นได้แบบติดๆกันน่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่ง ในยุคของอโมริมพบคนเคยเล่นแบบนี้มาแล้ว combo เล่นกับเพื่อนขยับเคลื่อนที่ชิ่งกับวิงแบ็กเจาะ half space cut back หรือสอดเข้าไปยิงอะไรแบบนี้ในส่วนของเมาส์ ส่วนของอามัดเดียโลขยับเคลื่อนเจาะโซน ยิงไกล วิ่งทางตรง cut back หรือแม้กระทั่งโยนเข้าไปเนี่ยอามัดเป็นปีกลักษณะ playmaker อยู่แล้ว ขอแค่ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวแข็งแรงแข็งแรงไม่เจ็บก็พอ มีลุ้นลงเล่นเป็นตัวจริงได้เลยนะครับ จริงๆก็อีกคนหนึ่งที่ยังไม่กลับมาคือบรูโน่ เฟร์นันเดสผมลืมพูดถึงอันโตนี่ไปเลย <laughs> อันโตนี่ตำแหน่งวิงแบ็กขวา ด้วยความที่มันเป็นในลักษณะ session การซ้อมแรก ด้วยความที่เขาก็ต้องจับปูใส่กระด้งอ่ะ ใช้นักเตะที่มี แล้วก็เช็คดูว่าโอเคตำแหน่งไหน นักเตะคนไหนคุณสมบัติใกล้เคียงบ้างอ่ะให้เล่นไปก่อนลองไปก่อน พยายามแบบเอาใจช่วยนะ หวังว่าเขาจะ ได้รับโอกาสแล้วก็ สามารถ ชิงแย่งตำแหน่งวิงแบ็กขวาได้ต้องรอดูระยะยาว เพราะต้องไม่ลืมว่าวิงแบ็กขวา ถ้าเกิดสมมุติ ดาโลหรือมาซาอุยกลับมาเนี่ยสองคนนี้ก็น่ากลัวถึงแม้ว่าจะเป็น ฟูลแบ็กก็ตาม แต่ต้องไม่ลืมนะครับ ดาโลเวลามันเติมอ่ะโอ้โห แม่งวิ่งประดุดเหมือน เป็นปีกเลย วิ่งสอดขึ้นไปนี่ของชอบดาโลเลย ในยุคของเทนฮากหรือฟานิสรอยเนี่ยแม่งได้หลุดไปยิง หลุดไปเปิดกี่ลูก เราอาจจะไม่ต้องใช้ปีกธรรมชาติอย่างอันโตนี่ไปเล่นก็ได้ ส่วนอามัดเนี่ยน่าจะ ขยับเข้ามาเล่นข้างใน ส่วนมาซาอุย รู้ๆกันเป็นอย่างดีเรื่องของความเข้าใจเกมทักษะเชิงบอลนะครับ เขาเล่นได้หมดแหละ อยู่ที่ว่าจะให้เล่นบทบาทเป็นโลไหนสำหรับมาซาอุย ในส่วนของศูนย์หน้าตัวเป้านะครับอโมริมเขาต้องการศูนย์หน้าที่มีความเร็ว ปราดเปรียว วิ่งทะลุทะลวง วิ่งชิงลายหรือว่า จบสกอร์เล่นในจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ ที่เข้าเขาก็คือฮอยลุนแล้วก็แรดฟอร์ด พูดนี้แล้วอาจารย์ดูผมเหนื่อยแน่เลย โดยจะมีช่วงหนึ่งที่ทีมดันขึ้นไปสูงนะครับอโมริมก็จะเป่านกหวีดและนักเตะทุกคนก็จะต้องรีบวิ่งลงมาหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองให้ทันตามเวลาที่กำหนด ในส่วนของรายละเอียด detail อย่างอื่นอโมริมก็จะตะโกนสั่งให้ลูกทีมเนี่ยขยับเคลื่อนที่อยู่โดยตลอดนะครับ นักเตะแมนยูมันไม่ค่อยขยับอ่ะโดยเฉพาะคนที่ไม่มีฟุตบอลเนี่ยชอบยืนซึมกระทือ ก็หวังว่าจะแก้เรื่องของการขยับรับส่งบอลมากขึ้น แล้วก็อาโมริมเนี่ยสื่อสารเรื่องของภาษาอังกฤษได้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เขาก็พยายามตะโกนบอกให้ลูกทีมเนี่ยเป็นเหมือนในลักษณะกระตุ้นอย่าเสียบอล เก็บบอลอย่าเสียบอลโดยเฉพาะอย่าเสียการครองบอลเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ เพราะถ้าเกิดคุณเสียบอลก็เหนื่อยอ่ะต้องวิ่งเล่นเกมรับเยอะอ่ะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมรอดูกันยาวๆสำหรับในยุคใหม่ของรูเบน อโมริมนัดแรกที่จะพบกับอิปสวิชเขาจะจัด line up 11 ผู้เล่นตัวจริง มีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติโปรไฟล์นักเตะที่จะใส่ไปในแต่ละตำแหน่งแตกต่างกันไหมหรือจะ มีอะไรที่เป็น detail ปลีกย่อย แยกย่อยออกไปอีก มารอดูกันนะครับผมอยากดูแล้วครับวันอาทิตย์นี้ที่จะพบกับอิปสวิช ตัวจริงจะเป็นใครบ้าง ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ฝากสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง รถยนต์คุณภาพซูซูกิแล้วก็เกม FC Online เกมฟุตบอลเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่า มีกิจกรรมให้เล่นตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนตอนนี้ตำนานไอคอนแกเรตเบลเข้าเซิร์ฟแล้วด้วยสามารถไปโหลดเล่นกันได้นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ในช่อง description ด้านล่าง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ